นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณถ้ำสุกรขาตา เขาคิชกูฏ เขตพระนครราชคฤห์ ครั้งนั้นปริพาชกชื่อ ทีฆนขะ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ได้ปราศัยกับพระผู้มีพระภาค ครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้ว ได้ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วได้กราบทูลว่า ท่านพระโคดม ความจริง ข้าพเจ้ามีปกติกล่าวอย่างนี้ มีปกติเห็นอย่างนี้ว่า สิ่งทั้งปวง ไม่ควรแก่เรา พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อัคคิเวสนะ แม้ความเห็นของท่านว่า สิ่งทั้งปวงไม่ควรแก่เรานั้น ก็ไม่ควรแก่ท่าน ทีฆนขปริพาชก ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ท่านพระโคดม ถ้าความเห็นนี้ควรแก่ข้าพเจ้า แม้ความเห็นนั้น ก็พึงเป็นเช่นนั้น แม้ความเห็นนั้น ก็พึงเป็นเช่นนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อัคคิเวสนะ ชนในโลก ผู้ที่กล่าวอย่างนี้ว่า แม้ความเห็นนั้น ก็พึงเป็นเช่นนั้นทั้งนั้น แม้ความเห็นนั้น ก็พึงเป็นเช่นนั้นทั้งนั้นดังนี้ ชนเหล่านั้นละความเห็นนั้นไม่ได้ และยังยึดถือความเห็นอื่นนั้นมีมาก คือ มากกว่าคนที่ละได้ อัคคิเวสนะ ชนในโลก ผู้ที่กล่าวอย่างนี้ว่า แม้ความเห็นนั้น ก็พึงเป็นเช่นนั้นทั้งนั้น แม้ความเห็นนั้นก็พึงเป็นเช่นนั้นทั้งนั้นดังนี้ ชนเหล่านั้น ละความเห็นนั้นได้ และไม่ยึดถือความเห็นอื่นนั้นมีน้อยคือน้อยกว่าคนที่ยังละไม่ได้ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสต่อไปอีกว่า อัคคิเวสนะ สมณพราหมณ์พวกหนึ่ง มักกล่าวอย่างนี้ มักเห็นอย่างนี้ว่า สิ่งทั้งปวงควรแก่เรา ดังนี้ก็มี สมณพราหมณ์พวกหนึ่ง มักกล่าวอย่างนี้ มักเห็นอย่างนี้ว่า สิ่งทั้งปวงไม่ควรแก่เรา ดังนี้ก็มี สมณพราหมณ์พวกหนึ่ง มักกล่าวอย่างนี้ มักเห็นอย่างนี้ว่า บางสิ่งควรแก่เรา บางสิ่งไม่ควรแก่เราดังนี้ก็มี อัคคิเวสนะ บรรดาความเห็นนั้น ความเห็นของสมณพราหมณ์ พวกที่มักกล่าวอย่างนี้ มักเห็นอย่างนี้ว่า สิ่งทั้งปวงควรแก่เรานั้น ใกล้ข้างกิเลส อันเป็นไปกับด้วยความกำหนัด ใกล้ข้างกิเลส เป็นเครื่องประกอบสัตว์ไว้ ใกล้ข้างกิเลส ที่เป็นเหตุเพลิดเพลิน ใกล้ข้างกิเลส ที่เป็นเหตุกล้ำกลืน ใกล้ข้างกิเลส ที่เป็นเหตุยึดมั่น อัคคิเวสนะ บรรดาความเห็นนั้น ความเห็นของสมณพราหมณ์ พวกที่มักกล่าวอย่างนี้มักเห็นอย่างนี้ว่า สิ่งทั้งปวงไม่ควรแก่เรานั้น ใกล้ข้างธรรม ไม่เป็นไปกับด้วยความกำหนัด ใกล้ข้างธรรม ไม่เป็นเครื่องประกอบสัตว์ไว้ ใกล้ข้างธรรม ไม่เป็นเหตุเพลิดเพลิน ใกล้ข้างธรรม ไม่เป็นเหตุกล้ำกลืน ใกล้ข้างธรรม ไม่เป็นเหตุยึดมั่น เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว ทีฆนขปริพาชก ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ท่านพระโคดม ทรงยกย่องความเห็นของข้าพเจ้า ท่านพระโคดม ทรงยกย่องความเห็นของข้าพเจ้า พระผู้มีพระภาคได้ตรัสต่อไปอีกว่า อัคคิเวสนะ ในบรรดาความเห็นนั้นๆ ความเห็นของสมณพราหมณ์ พวกที่มักกล่าวอย่างนี้มักเห็นอย่างนี้ว่า บางสิ่งควรแก่เรา บางสิ่งไม่ควรแก่เรานั้น ส่วนที่เห็นว่าควร ใกล้ข้างกิเลสอันเป็นไปกับด้วยความกำหนัด ใกล้ข้างกิเลสเป็นเครื่องประกอบสัตว์ไว้ ใกล้ข้างกิเลสที่เป็นเหตุเพลิดเพลิน ใกล้ข้างกิเลส ที่เป็นเหตุกล้ำกลืน ใกล้ข้างกิเลส ที่เป็นเหตุยึดมั่น ส่วนที่เห็นว่าไม่ควร ใกล้ข้างธรรม ไม่เป็นไปกับด้วยความกำหนัด ใกล้ข้างธรรม ไม่เป็นเครื่องประกอบสัตว์ไว้ ใกล้ข้างธรรม ไม่เป็นเหตุเพลิดเพลิน ใกล้ข้างธรรม ไม่เป็นเหตุกล้ำกลืน ใกล้ข้างธรรม ไม่เป็นเหตุยึดมั่น พระผู้มีพระภาค ได้ตรัสต่อไปอีกว่า อัคคิเวสนะ บรรดาความเห็นนั้น ในความเห็นของสมณพราหมณ์ ผู้ที่มักกล่าวอย่างนี้ มักเห็นอย่างนี้ว่า สิ่งทั้งปวงควรแก่เรานั้น วิญญูชน ย่อมเห็นตระหนักว่า ถ้าเราจะยึดมั่นถือมั่น ซึ่งทิฏฐิของเราว่า สิ่งทั้งปวงควรแก่เราดังนี้ แล้วยืนยันโดยแข็งแรงว่า สิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่า เราก็พึงถือผิด จากสมณพราหมณ์สองพวกนี้ คือ 1. สมณพราหมณ์ ผู้ที่มักกล่าวอย่างนี้มักเห็นอย่างนี้ว่า สิ่งทั้งปวงไม่ควรแก่เรา 2. สมณพราหมณ์ ผู้ที่มักกล่าวอย่างนี้มักเห็นอย่างนี้ว่า บางสิ่งควรแก่เรา บางสิ่งไม่ควรแก่เรา เมื่อความถือผิดกัน มีอยู่ดังนี้ ความทุ่มเถียงกันก็มี เมื่อมีความทุ่มเถียงกัน ความแข่งแย่งกันก็มี เมื่อมีความแข่งแย่งกัน ความเบียดเบียนกันก็มี วิญญูชนนั้น พิจารณาเห็น ความถือผิดกัน ความทุ่มเถียงกัน ความแข่งแย่งกัน และความเบียดเบียนกัน ในตนดังนี้อยู่ จึงละทิฏฐินั้นเสียด้วย ไม่ยึดถือทิฏฐิอื่นด้วย การละ การสลัดคืนทิฏฐิเหล่านี้ย่อมมีได้ด้วยประการฉะนี้ อัคคิเวสนะ บรรดาความเห็นนั้น ในความเห็นของสมณพราหมณ์ ผู้ที่มักกล่าวอย่างนี้ มักเห็นอย่างนี้ว่า สิ่งทั้งปวงไม่ควรแก่เราดังนี้นั้น วิญญูชนย่อมเห็นตระหนักว่า ถ้าเราจะยึดมั่นถือมั่น ซึ่งทิฏฐิของเราว่า สิ่งทั้งปวงไม่ควรแก่เราดังนี้ แล้วยืนยันโดยแข็งแรงว่า สิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่า เราก็พึงถือผิด จากสมณพราหมณ์สองพวกนี้ คือ 1. สมณพราหมณ์ ผู้ที่มักกล่าวอย่างนี้มักเห็นอย่างนี้ว่า สิ่งทั้งปวงควรแก่เรา 2. สมณพราหมณ์ ผู้ที่มักกล่าวอย่างนี้มักเห็นอย่างนี้ว่า บางสิ่งควรแก่เรา บางสิ่งไม่ควรแก่เรา เมื่อความถือผิดกันมีอยู่ดังนี้ ความทุ่มเถียงกันก็มี เมื่อมีความทุ่มเถียงกัน ความแข่งแย่งกันก็มี เมื่อมีความแข่งแย่งกัน ความเบียดเบียนกันก็มี วิญญูชนนั้น พิจารณาเห็นความถือผิดกัน ความทุ่มเถียงกัน ความแข่งแย่งกัน และความเบียดเบียนกัน ในตนดังนี้อยู่ จึงละทิฏฐินั้นเสียด้วย ไม่ยึดถือทิฏฐิอื่นด้วย การละ การสละคืนทิฏฐิเหล่านั้นย่อมมีได้ด้วยประการฉะนี้ อัคคิเวสนะ บรรดาความเห็นนั้น ในความเห็นของสมณพราหมณ์ ผู้ที่มักกล่าวอย่างนี้มักเห็นอย่างนี้ว่า บางสิ่งควรแก่เรา บางสิ่งไม่ควรแก่เราดังนี้นั้น วิญญูชน ย่อมเห็นตระหนักว่า ถ้าเราจะยึดมั่นถือมั่น ซึ่งทิฏฐิของเราว่า บางสิ่งควรแก่เรา บางสิ่งไม่ควรแก่เราดังนี้ แล้วยืนยันโดยแข็งแรงว่า สิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่า เราก็พึงถือผิด จากสมณพราหมณ์สองพวกนี้ คือ 1. สมณพราหมณ์ ผู้ที่มักกล่าวอย่างนี้มักเห็นอย่างนี้ว่า สิ่งทั้งปวงควรแก่เรา 2. สมณพราหมณ์ผู้ที่มักกล่าวอย่างนี้มักเห็นอย่างนี้ว่า สิ่งทั้งปวงไม่ควรแก่เรา เมื่อความถือผิดกันมีอยู่ดังนี้ ความทุ่มเถียงกันก็มี เมื่อมีความทุ่มเถียงกัน ความแข่งแย่งกันก็มี เมื่อมีความแข่งแย่งกัน ความเบียดเบียนกันก็มี วิญญูชนนั้น พิจารณาเห็นความถือผิดกัน ความทุ่มเถียงกัน ความแข่งแย่งกัน และความเบียดเบียนกัน ในตนดังนี้อยู่ จึงละทิฏฐินั้นเสียด้วย ไม่ยึดถือทิฏฐิอื่นด้วย การละ การสละคืนทิฏฐิเหล่านั้นย่อมมีได้ด้วยประการฉะนี้ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสต่อไปอีกว่า อัคคิเวสนะ ก็กายนี้มีรูป เป็นที่ประชุมมหาภูตทั้งสี่ มีมารดาบิดาเป็นแดนเกิด เจริญด้วยข้าวสุกและขนมสด ต้องอบ และขัดสีกันเป็นนิจ มีความแตกกระจัดกระจายเป็นธรรมดา ท่านควรพิจารณาเห็นกายนี้ โดยความเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นโรคเป็นดังหัวฝีเป็นดังลูกศรเป็นความลำบากเป็นความเจ็บไข้เป็นดังผู้อื่น เป็นของทรุดโทรมเป็นของว่างเปล่าเป็นของมิใช่ตน เมื่อท่านพิจารณาเห็นกายนี้โดยความเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นโรคเป็นดังหัวฝีเป็นดังลูกศรเป็นความลำบากเป็นความเจ็บไข้ เป็นดังผู้อื่น เป็นของทรุดโทรมเป็นของว่างเปล่าเป็นของมิใช่ตนอยู่ ท่านย่อมละความพอใจในกาย ความเยื่อใยในกาย ความอยู่ในอำนาจของกายในกายได้ดังนี้ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสต่อไปอีกว่า อัคคิเวสนะ เวทนาสามอย่างนี้ คือ 1. สุขเวทนา 2. ทุกขเวทนา 3. อทุกขมสุขเวทนา อัคคิเวสนะ สมัยใด ได้เสวยสุขเวทนา ในสมัยนั้นไม่ได้เสวยทุกขเวทนา ไม่ได้เสวยอทุกขมสุขเวทนา ได้เสวยแต่สุขเวทนาเท่านั้น ในสมัยใด ได้เสวยทุกขเวทนา ในสมัยนั้นไม่ได้เสวยสุขเวทนา ไม่ได้เสวยอทุกขมสุขเวทนา ได้เสวยแต่ทุกขเวทนาเท่านั้น ในสมัยใด ได้เสวยอทุกขมสุขเวทนา ในสมัยนั้นไม่ได้เสวยสุขเวทนา ไม่ได้เสวยทุกขเวทนา ได้เสวยแต่อทุกขมสุขเวทนาเท่านั้น อัคคิเวสนะ สุขเวทนาไม่เที่ยง อันปัจจัยปรุงแต่งขึ้น อาศัยปัจจัยเกิดขึ้น มีความสิ้นไปเสื่อมไปคลายไปดับไปเป็นธรรมดา แม้ทุกขเวทนาก็ไม่เที่ยง อันปัจจัยปรุงแต่งขึ้น อาศัยปัจจัยเกิดขึ้น มีความสิ้นไปเสื่อมไปคลายไปดับไปเป็นธรรมดา แม้อทุกขมสุขเวทนาก็ไม่เที่ยง อันปัจจัยปรุงแต่งขึ้น อาศัยปัจจัยเกิดขึ้น มีความสิ้นไปเสื่อมไปคลายไปดับไปเป็นธรรมดา อัคคิเวสนะ อริยสาวกผู้ได้สดับแล้วเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมนายทั้งในสุขเวทนา ทั้งในทุกขเวทนา ทั้งในอทุกขมสุขเวทนา เมื่อนายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้วย่อมมีญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำทำเสร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี อัคคิเวสนะ ภิกษุผู้มีจิตหลุดพ้นแล้วอย่างนี้แหละ ย่อมไม่วิวาทแข่งแย่งกับใครๆโวหารใด ที่ชาวโลกพูดกัน ก็พูดไปตามโวหารนั้น แต่ไม่ยึดมั่นด้วยทิฏฐิ ก็โดยสมัยนั้น ท่านพระสารีบุตร นั่งถวายงานพัดอยู่ณเบื้องพระปริสดาง คือเบื้องหลังของพระผู้มีพระภาค ได้มีความดำริว่า ได้ยินว่า พระผู้มีพระภาค ตรัสการละธรรมเหล่านั้นด้วยปัญญาอันยิ่งแก่เราทั้งหลาย ได้ยินว่าพระสุคต ตรัสการสละคืนธรรมเหล่านั้นด้วยปัญญาอันยิ่งแก่เราทั้งหลาย เมื่อท่านพระสารีบุตรเห็นตระหนักดังนี้ จิตก็หลุดพ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลายไม่ถือมั่นด้วยอุปาทาน และในการนั้น ธรรมจักษุ ปราศจากธุลี ปราศจากมลทิน ได้เกิดขึ้นแล้วแก่ทีฆนขปริพาชกว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับไปเป็นธรรมดา ลำดับนั้นทีฆนขปริพาชก มีธรรมอันเห็นแล้ว มีธรรมอันถึงแล้วมีธรรมอันทราบแล้ว มีธรรมอันหยั่งลงแล้วข้ามความสงสัยได้แล้ว ปราศจากความเคลือบแคลง ถึงความเป็นผู้แกล้วกล้า ไม่ต้องเชื่อผู้อื่นในคำสอนของพระศาสดา ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่ท่านพระโคดมผู้เจริญภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ข้าแต่ท่านพระโคดมผู้เจริญ ภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนัก เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางให้แก่คนหลงทาง หรือตามประทีปในที่มืดด้วยคิดว่าผู้มีจักษุจะเห็นรูปดังนี้ฉันใด ท่านพระโคดมผู้เจริญทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยายฉันนั้นเหมือนกัน ข้าพระองค์นี้ขอถึงพระผู้มีพระภาค พระธรรม และพระภิกษุสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอท่านพระโคดมผู้เจริญจงทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปดังนี้แล ท้ายนี้อาตมาภาพก็จะฝากอีก 2-3 พระสูตรสุดท้ายกับพวกเรา เพื่อให้พวกเราได้ทำความเพียรกันให้ยิ่งขึ้นไป เพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่ได้บรรลุเพื่อทำให้แจ้งซึ่งธรรมที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง ทวินนาหังภิกขเวธัมมานังอุปัญญาสิง ภิกษุทั้งหลายเรายังรู้สึกได้อยู่ซึ่งธรรมสองอย่างคือ ยาจะอสันตุทิตากุสเลสุธัมเมสุ ความไม่รู้จักอิ่มจักพอในกุศลธรรมทั้งหลายยาจะอัปปติวนิตาปทานสมิงความเป็นผู้ไม่ถอยกลับในการตั้งความเพียร อัปปติวานังสุทาหังภิกขเวปทะหามิ เราย่อมตั้งไว้ซึ่งความเพียรอันไม่ถอยกลับว่า กามังทโจนหารุจาติ จาวาสิสตุสริเรอุปาสุสตุมังสะโลหิตัง หนังเอ็นกระดูกจากเหลืออยู่เนื้อและเลือดในสรีระจะเหือดแห้งไปก็ตามที ยันตังพุทธามนะพุทธเรนะพุทธปรกมนะปัตถพัง ประโยชน์ใดอันบุคคลจะพึงรู้ได้ด้วยกำลังด้วยความเพียร ด้วยความบากบั่นของบุรุษณตังอปาปุนิตวารุสสันทนังพุสีติ หากยังไม่รู้ถึงประโยชน์นั้นแล้วจะหยุดความเพียรเสียเป็นไม่มี หันทธานิภิกขเวอมันตยามิโว ภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราจักเตือนเธอทั้งหลายว่าวยธรรมาสังขาราสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อัปปมาทนะสัมปาเทถะ พวกเธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด ภิกษุทั้งหลายโยคะกรรมอันเธอพึงกระทำเพื่อให้รู้ว่านี้ทุกข์นี้เหตุให้เกิดทุกข์นี้ความดับทุกข์นี้ทางดำเนินให้ถึงความดับทุกข์ นิพพานเราได้แสดงแล้วทางให้ถึงนิพพานเราก็ได้แสดงแล้วแก่เธอทั้งหลาย กิจใดที่ศาสดาผู้เอ็นดูแสวงหาประโยชน์เกื้อกูลอาศัยความเอ็นดูแล้วจะพึงทำแก่สาวกทั้งหลายกิจนั้นเราได้กระทำแล้วแก่พวกเธอ นั่นโคนไม้นั่นเรือนว่างพวกเธอจงเพียรเผากิเลสอย่าได้ประมาทอย่าได้เป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลังเลย นี้แหละวาจาเครื่องพร่ำสอนของเราแก่เธอทั้งหลายเอวัง